สวัสดีครับผมนะครับปอน Twenty-Eight นะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่งานแข่งขัน ปรามันดี้นะครับผม ที่บ่อธนากรฟาร์มนะครับก็แมตช์นี้จะเป็นแมตช์ที่มี รางวัลค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับแล้วก็กติกาที่ หลากหลายหน่อยนะวันนี้ นักกีฬาประมาณห้าสิบท่านนะครับบ่อเปิดสองบ่อ มีลงปลาใหม่ไปด้วยแล้วก็บวกปลาเก่านะเดี๋ยวดูกันว่าวันนี้จะเป็นไงไปลองลุ้นกันเช้าผิวน้ำสามสิบนาทีที่เหลือก็เลือกเล่นตามอัธยาศัยแต่ว่าแต้มของแต่ละประเภทเหยื่อก็จะไม่เท่ากันโอเคไปดูกัน
ช่วงเช้านะครับใครได้จากเหยื่อผิวน้ำ ห้าคะแนนนะครับนะครึ่งชั่วโมงนะครับ
บอลหัวจริงไหม
บังคับแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับกีฬาเตรียมพร้อมนะครับพร้อมกันหรือยังครับ บอลหนึ่งพร้อมไหมครับยกมือหน่อยบอลหนึ่ง โอเคบอลสอง พร้อมไหมครับ เริ่มทำการแข่งขันในช่วงแรกนะครับ ยังไงก็ ระมัดระวังกันด้วยนะครับด้วยความปลอดภัยนะครับ โอ้กัดไปแล้วนะครับ โอ้นะครับ กัดไม่โดนนะครับ ตอบสนองดีนะครับบ่อสองตอนนี้แข่งน้ำนะครับ ตัก แบบที่สามปีแล้วนะครับแต่ไม่โดนนะครับ
โยนมาโยนมาเดี๋ยวกูช้อนเองโยนมา
อ่าขึ้นมาแล้วหนึ่งตัวนะครับ
ช้าช้าหมี
ระวังด้วยนะครับปลากัดไม่โดนอย่าวัดนะครับส่งให้มันนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะเข้าหน้านะครับ สนามที่แล้วผมปลดมาแล้วนะครับช่วงเช้าเนี่ยนะครับช่วงป๊อป
โอเค
ตอนนี้บ่อสองนะครับมีขึ้นมาสองตัว
มาไวต้องมาเยอะด้วยวันนี้
สุดยอด รออยู่ เดินมาบ่อยๆนะ
ได้เลย บ่อนี้ก็ไม่ค่อยขึ้นใช่ไหม
ขึ้นตัวเดียว กลับไปสองทีขึ้นตัวเดียว
รบกวนด้วยรบกวนด้วย แป๊บนึงนะ เรื่องเดียวแล้ว โอเค thank you เพื่อนฟังเลยครับ ขอบคุณมาก
ลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วอบอกด้วยบอก
ครับ
ไม่ ตีไปมันกัดไม่โดนแล้วก็ดึงขึ้นมา
โอ้กัดไม่โดนด้วยจบแล้วชีวิต
อีกหนึ่งนาทีอ่ะยังมีผิวน้ำขึ้นมานะครับ
แล้วก็คันเลยอ่ะทีนี้ก็ใช้ไม่ได้เลย
นะเตรียมตัว
นะ เตรียมความพร้อมนะครับสองนาทีนะครับ
วางกีตาร์สอง จำแล้ว
ให้นักกีฬาเตรียมความพร้อมสองนาทีนะครับ
หมดครึ่งแรก ใกล้ๆตัวนะครับ ขอบคุณครับพี่ โอ้โห อะไรผมยกเลยพี่
หนึ่งนะครับยังอยู่ใน
อะไรครับ
ที่หนึ่งครับในเวลา
โทษครับ หลังเดินนะครับ หลังเดิน
คน ติดตัวไว้
ไปยังครับไปยัง
อย่ายังแต่ปีนะ ใครยังไม่ได้ปลาก็อย่าลืมยังได้ปลา
หลังเดินครับหลังเดิน
ใครยังไม่มีโอกาสนะครับอย่าลืมนะครับ quarter ต้องได้ปลาทุก quarter นะครับ เพราะฉะนั้นสำคัญนะครับใครยังไม่โดนนะครับเดินหาปลาทุกเลยนะครับ ไม่สำคัญนะครับ
เอาเลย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 
หัวเช้าป่ะ
หัวเช้าหัวเช้า นี่ไงกูว่าแล้ว
จิตไปอยู่ไม่มีเลยอยู่ไม่มี
ใกล้ๆตัวนะ
เรียบร้อยครับ
ครับ
อย่าลืมบัตรนะครับอย่าลืมบัตรนะครับบัตรสำคัญก่อนจะเข้าสู่
อื้อหือ
ตอนนี้ quarter หนึ่งนะครับปลาหนึ่งตัวหนึ่งคะแนนนะครับ ปลาหนึ่งตัวหนึ่งคะแนน จะมีพิเศษเฉพาะเหยื่อผิวน้ำนะครับจะเป็นห้าคะแนนนะครับ ช่วงนี้ที่เข้ามาใช้บริการเป็นจุดกรรมการดีก็จะเป็นปลายาง
หัวโจกสิบกรัม
เป็น
สองตัวเดี๋ยวนะหนู
ไทเกอร์นะครับ
ครับผม
หลังเดินนะ หลังเดินนะ
ยังไม่ยังไม่ จะไปแอบอยู่ไหนนะ
เป็นไง เฮ้ย ไม่เอาดิ เอาอีกแล้ว
ใครมานะ ตัวนี้กระบี่ นะชอบตีกระดี่เหรอครับ
จบจบกันไป
ใส่เองตีนะจะชอบตีกระดี่ อย่างว่าง ใช่
แล้วบอลอะไรครับ
ไปยังครับ
ปลายาง ไม่สั้น ใช่ ใช้หินมาอีกนิดนึง เก่งจริงๆนะครับ
ระวังนะ พี่เวทระวังนะ ปล่อยมาก่อนแล้วกันพี่ นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละทุกอย่างก็จะวุ่นวายไปหมดเลยนะครับ
มาไง
งงวะ
งง
งง
มาไงวะ
โอเคครับ เริ่มนะครับ ตอนนี้ได้ปลา
เริ่มเล่นกี่โมงครับพี่ quarter สอง
นะครับเริ่มตีได้เลยนะครับเอาจังหวะของตัวก่อนนะครับภายในเวลา ที่กำหนดนะ
รอก่อนนะตอนนี้ยังไม่มี น้ำมันลึกจัดเลยอ่ะ โทษนะครับพี่ โทษนะครับพี่
นะครับน้าโต้งนะครับกำลังจับปลาอยู่นะครับ ไทยก็ขึ้นมาหนึ่งตัว
โทษนะครับพี่
โบราณสอง
ปลาใหญ่แม่งไม่ขึ้นตอนนะ
เอาก่อนนะครับเจ้าของตัวก่อนนะครับรับไปเลยรอบนี้เลยเลือกเอานะครับซ้ายขวา
ทำไมสวิง
เร็ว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 
พลิกไปพลิกมาวะ
มันบิด
ปลายางครับ
ปลายาง
ปลายาง หมูหัวโจกโบกยับ
ต้องโบกกันหน่อยวันนี้ โดนแล้วนะฮะ วิ่งยาวดีด้วย วิ่งยาวดีด้วยนะ กะแลน กะแลนพี่ มีไซส์นะตัวนี้วิ่งดีมากเลย โอ้ย ตกไปกินเลย ขอบคุณครับ
หนึ่งจุดสี่ห้านะครับตัวนี้ขึ้นนำเป็นที่หนึ่งปลาน้ำหนักนะครับของน้องปอนไปแล้ว
ครับ
ไม่ไหววิชาไข่เขาบอก ปลาสั้นยังอยู่
เขียน chapter สองไว้ยังป๊อก
ครับ
เสร็จแล้ว
แล้วก็ คะแนนเยอะสุดนะครับ
เล่นไปเล่นไป โดนโทษ รู้เกม
เล่นเกมนะครับปลานะครับ มูลค่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท นะครับล่มจากมาเฟียแคทเทิลนะครับปลาน็อกเอาท์
ทำไมเขาไม่ตกกันมาเสียงโคตรสวยเลยตรงเนี้ย
มันไม่กินกันตอนเช้าเมื่อเช้าไม่กิน แล้วตรงกลางบ่อเขาได้รัวไงคนก็ไปอยู่ลุมกลางไง นี้ก็แม่ไม้แม่ไม้เลย อุ้ย
ไปเลยครับ
แม่ไม้เลย อีก ช้านะเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง อ่ะไปตาม สั้นปะ
สั้นนะครับ
ครับผม หมดเวลาแล้ว ตกมาเสียตัวเสียแต้มเปล่าๆ จบแล้วตอนนี้นะครับพักเที่ยงนะครับก็ ผิวน้ำตอนเช้ามีสองตัวนะฮะได้มาสิบแต้ม quarter ที่หนึ่งนะครับประมาณสองชั่วโมงเนี่ยให้ใช้เหยื่ออะไรก็ได้หลังจากผิวน้ำเนี่ยนับหนึ่งแต้ม ผมก็ได้ปลายางมาสี่นะครับก็เป็นสิบสี่แต้มนะครับก็เสร็จจากสิบสี่แต้มเนี่ยก็เก็บ เก็บไปเรื่อยๆนะครับ quarter ที่สอง ปลายางนับสองแต้มนะครับผิวน้ำนับสิบปลักนับห้านะ ผมก็ได้แต่ปลายางนะเป็น ปลากอกับกาแลนนะจั่วขึ้นมา เป็นแต้มเพิ่มขึ้นไปนะครับทีนี้ก็ พอมีแต้มแต่ว่าปลั๊กเนี่ยผมเคาะแล้วมันไม่กินแล้วก็ไม่ได้ตื้ออะไรอีกเลยนะครับ เดี๋ยวพักเที่ยงรอดูช่วง quarter ที่สาม quarter สุดท้ายว่าจะเป็นยังไงนะครับ
เริ่มการแข่งขันนะครับ quarter สุดท้ายนะครับ ขอให้นักกีฬาทุกท่านโชคดีนะครับ
โอ้โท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 
กิ่งไม้
ระวังเรื่องความปลอดภัยกันด้วยนะครับ
ไม่ได้
ปลาตัวแรกนะครับมีรางวัลนะครับ บ่อละหนึ่งรางวัลนะครับ
ไกลซะด้วย
ไปก่อนละไปก่อนละไปก่อนละ ไปก่อนละ อืมอืมขอเรื่อยๆนะ เออต้องโชว์บ่อย โชว์อีกแล้ว
กีฬานะครับเน้นย้ำนะครับ อย่าลืมบัตรนะครับอย่าลืมบัตร อย่าลืมบัตร
อุ้ย
ปลาตัวนั้นจะฟาวนะครับ
กิบง้าง กิบง้าง
บ่อหนึ่งขึ้นไปแล้วนะครับ
มันโดดหลายทีแล้วมันน่าจะไปดันว่ะพี่โอม
อืม ไม่หรอกบางทีช็อกแม่งบิด
เหยื่อตัวเก่งของฉัน ไปวันแล้ว แจวดิ วางเลยวางเลยเพื่อนวางแล้วตกเลย
แล้วก็ดูดใหญ่เลยบุหรี่
เหี้ยแม่ง
สวยจัด
กาวสำหรับนักตกปลาของแท้เลยนะ ไม่เลอะไม่เทอะ
เลิกสามสี่ชั่วโมงวะ
สอง เลิกสามโมง
ที่ลึกไม่ชอบ น้ำแม่งห้าสิบลึกไป สามสิบกำลังสวยน้ำห้าสิบก็ไม่ไหวแล้ว ที่จะสองทีลมแรงอ่าเจเบ สวย
ขวาไป อุ้ยเหี้ยตะคริวแดกนิ้วอ๋อ โทษนะพี่ โดนฝั่งนู้นนะอย่าเพิ่งตีกันนะ ขวาขวาตัวนะ แชมป์ระวังนะ สวยเพื่อน รอดสักที quarter นี้
ยังได้อยู่นะ
อุ้ยแดก ฆ่าไปเลยฆ่าไปเลย ฆ่าไปเลย
อุ้ยโทษ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว เข้าแล้ว ใหญ่พอที่จะไปสู้โลเจ็ดโลแปดหรือเปล่าเนี่ย
หนึ่งจุดห้าเจ็ดใช่ไหมเลขเจ็ดใช่ไหม
หนึ่งจุดห้าเจ็ดดูดิพี่ห้าเจ็ด
หนึ่งจุดห้าเจ็ดโอเคไปที่สองนะ
ตัวนี้ปลาตัวที่สิบห้าเต็มกราฟนะครับ
พี่ตะคิวกินมือ นี่ คิวแดกมือ นั่นแหละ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 
ตัวนี้ไม่นับจดนะครับดูแล้วบัตรเต็มไปแล้วนะอันนี้หนึ่งสองสามเลือกเอา
ไปครับ
ทำไมนะพี่
ระวังระวัง
ขอบคุณครับ
พอเลือกเอาเลยจากมาหน้า
อันนี้นะครับเหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะตอนนี้สกอร์อยู่ที่สิบหกแต้มนะครับ โหพรักเลยวันนี้ คอยยังชั่วหน่อย
เวลาแล้วนะครับหมดเวลาแล้วนะครับ
ไปครับได้ชดเชยไอ้นี่ไป โอเคครับจบการแข่งขันไปแล้วนะตอนนี้ก็รอรวบรวมคะแนนผมได้ปลายางไป สิบหกลบสอง สิบสี่ตัวนะครับได้จากเหยื่อยางสิบสี่ตัววันนี้เอา GRASSROOTS มาสี่คันนะ คันแรกที่ผิวน้ำก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ GRASSROOTS ตัวนี้เลยนะครับสิบยี่สิบตัวนี้นะครับที่เอามาตี เป็นผิวน้ำแล้วก็ ปลายางหัวจิกตัวใหญ่นะครับวันนี้ตั้งใจเล่นเหยื่อยางเลยนะครับก็ลูดเหยื่อยางตั้งแต่เช้าเลยนะครับทีนี้เอาคันมาเคาะปลั๊กแต่วันนี้ไม่ได้ใช้นะครับเป็น แปดสิบหกนะคันนี้แล้วก็พระเอกของเราในที่เก็บทั้งวันนะครับจะเป็นสองคันนี้นะครับ จะเป็นเวทสองหกกับสามแปดนะครับ สองคันที่ใช้กอกับใช้ยก หัวจิกนี่วันนี้หัวโจก สามกรัม ใส่กับกาแลนเพราะว่าวันนี้น้ำขยับขึ้นแล้วน้ำลึกนะครับก็เลยได้เปรียบจังหวะตีไปแล้วก็ยกยกบ้างบางทีก็เคาะบ้างก็ หาจุดที่มันอยู่เจอก็เลยได้หลายตัวหน่อยนะครับไปเดี๋ยวไปดูคะแนนกันว่าวันนี้ จะได้ช่องอะไรบ้าง let's go ก็เลยมีติดนะครับปลารวม
อ่าครับคะแนนนะครับ
บัดดี้
ถ้าเป็นคะแนนปลารวมนะครับ
ปลาช่วงสุดท้ายนะครับสามตัวเยอะสุด
จะนับช่วงก่อนนะครับ
top water นะครับอันดับสอง
ช่วงที่ได้ปลานะครับช่วงที่ได้ปลานะครับ
แล้วก็ ที่หนึ่งนะครับปลายาง
บางท่านคะแนนอาจจะมากกว่านี้นะครับแต่ว่าได้ปลา ต่อไปครับรางวัลนะครับ
หัวโจก โอเคครับ จบการแข่งขันเรียบร้อยนะครับรางวัลก็ได้มาห้ารางวัลด้วยกันนะครับมีรางวัลที่หนึ่งปลายางที่สองคะแนนรวมนะครับแล้วก็ที่สองผิวน้ำแล้วก็ที่สองปลารวมบัดดี้ อีกอันนึงเป็นที่สองปลาน้ำหนักนะครับก็ห้ารางวัล วันนี้GRASSROOTS เอามาสี่คันนะครับ ที่ได้ใช้หลักๆก็จะเป็น สิบยี่ นะครับแล้วก็เป็นชุดเก็บสองหกกับสามแปดนะครับก็สองคันนี้วันนี้ปลากินนะครับเป็น กาแลนตอนเช้าผมเลือกใช้เหยื่อยางก็เลยคิดว่าวันนี้เราต้องเล่นเหยื่อยางนะครับก็ เป็น หัวโจกสามกรัมนี่ประกบกับกาแลนนะครับก็คือวันนี้น้ำลึกแต่ว่าปลากินเหยื่อเล็กก็เลยเลือกใช้หัวที่หนักหน่อยนะครับแล้วก็สีเนี่ยเราก็ไล่ไปจนเจอนะครับมันตอนแรกมันกินสีม่วงแต่ว่าตัวนั้นอ่ะ คลิปง้างไปนะครับทำให้พลาดโอกาสไปในช่วงหนึ่งก็ไปหาสีอื่นมาทดแทนก็ยังเก็บมาได้ ก็โอเคครับวันนี้กับคัน GRASSROOTS นะครับ Engage Knife นะครับช่วยให้เราตกปลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ sense ดีนะ power lift สบายๆอัดปลานี่ไม่ต้องห่วงนะก็จบไปอีกหนึ่งวัน ห้ารางวัลกับผมปอนทเวนนี่นะครับเจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนไม่ไหวแล้วเหนื่อยหมดแรงเจอกันสวัสดีครับ นี่ไง นี่ไง